สวัสดีค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขาย ตอนเย็นเย็น แดดร่มลมตก <laughs> กิมซุงสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แดดร่มลมตก แดดร่มลมตก กิมซุงครับ กิมซุงครับ สวัสดีครับ กิมซุงครับ พามาดูกบบ๊อบ ยังไม่เป็นกบยังเป็นลูกออสอยู่เลย ยังเป็นลูกออสอยู่เลย <laughs> ซื้อลูกออสมาปล่อยนี่มันก็กัดหางมันแล้วนี่ ตั้งเยอะแล้วนี่ โอ้มันกัดหางมันตั้งเยอะแล้วเนาะ ไม่เห็นมีหางเลย ตรงนั้นอีกสองออกนัก สองล็อกเล็กๆเอาลูกออสไปวางตรงนั้น <laughs> ในบ่อ ซื้อลูกซื้อซื้อลูกออสมา สองโล เอามาปล่อย สองโล ซื้อลูกออสลูกกบมา ตอนแรกว่าจะซื้อกบ ตัวละบาท พอดีมัน ต้องไปซื้อไกล ติ๊กก็เลยไปซื้อแถวใกล้ๆนี่ เป็นลูกออสมา เขาขายเป็นกิโล แต่ถ้าในตลาดติ๊กก็ไม่แน่ใจน่าจะถูกกว่านี้ติ๊กซื้อมาโลละสองร้อยนะคะ ซื้อมาสองโล เอามาปล่อย ดู วันนี้วันที่ ปล่อยได้สองวันละ วันนี้วันที่หก หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อย ยี่สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ดอกกระเจียวนะคะ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวดอกกระเจียว ดอกกระเจียวเขียวแดงเต็มป่า แก่แล้ว ไม่ได้มาดูเลย ไม่ได้ดูเลยไม่ได้ดูเลย ดอกกระเจียวจนแก่หมดเลย ดู แหนแดง ไว้เป็นอาหารกบ บ่อกบบ่อกบ มีกบแล้ว ยังไม่มีกบมีลูกอ๊อด <laughs> มีลูกอ๊อด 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 ค่ะ มีลูกอ๊อด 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 เดินเลาะเดินเล่นในสวนกันดีกว่า ในนี้มีแต่ลูกอ๊อด ในปลาในน้ำก็ยังมีปลา ปลาเข็ง ปลาเข็งคงจะกินมันเอาออกไม่หมด เอาออกมันเป็นขี้เลนเยอะ เอาออกไงก็ออกไม่หมด โอ้ยป้ามันกัดกินกันเห็นด้วย เห็นมันกัดกันด้วย โอ้ยมันกัดกันจริงๆด้วย โอ้ย นั่นมันกัดกัน หงายท้องเปล่ง หงายท้องเปล่งเซ็งเลย ตายหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจสองตัวนะ โอ้มันกินกันจริงๆด้วย บ่อลูกอ๊อด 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 อันนี้ สามีกำลังรื้อใหม่ จะทำใหม่อีกแล้ว สามีกำลังรื้อ จะทำใหม่ จะทำแบบบ่อบ่อนั้น จะทำแบบบ่อกบบ่อนั้น กำลังรื้อ นางเดินเข้าไปได้ไหมนางนี่ โอ้ย เหยียบขี้โคลนเต็มๆเลย เหยียบขี้โคลนเต็มๆเลย เราจะเย็นใจเย็น เราค่อยเลาะค่อยรื้อ แต่เวลาจะเอาปลาเข็งออกตรงนี้นะมันเป็นขี้เลน พอสูบน้ำแห้งแล้วขี้เลนมันก็ นักแข่งนี่ มันเลยปลาเลยออกไม่หมด พอเอาลูกกบมาปล่อยมันก็ ตามวัฏจักรมัน ตัวไหนรอดก็คือรอด เนาะ เอาที่ได้ ทำเต็มที่แล้ว ค่ะ นี่บ่อที่สอง จะทำ <laughs> บ่อนี้ก็ปลาเข็งก็เยอะเยอะ ปลาเข็งก็เยอะเยอะ นี่ค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขาย เอาบรรยากาศมาฝาก บรรยากาศมาฝาก ด้วยสองมือเรา <laughs> ติ๊กค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขาย เอาบรรยากาศบ่อกบอบอบมาฝาก ตอนเย็นๆ <laughs> บรรยากาศ บรรยากาศดีนะ บ้านติ๊กบรรยากาศดีมาก นี่ค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขาย ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ติ๊กด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ <laughs> เจ้าตัวเล็กมันซ่า มันซ่ามันไล่ไก่ ตอนเย็นมันไปต้อนไก่ต้อนเป็ดให้พ่อมทุกวันทุกวัน เอาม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 าเอาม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 าสวัสดีครับ สวัสดีครับ กิงซุงสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมกิงซุงครับ ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ